ข่าวแรกนะครับเรามาดูมาตรการนะครับในเรื่องของเยียวยาแรงงานไทยในอิสราเอลที่เดินทางกลับมายังประเทศไทยกันแล้วนะครับและตอนนี้เองครับปลัดกระทรวงแรงงานเนี่ยได้มีการชี้แจงครับในการจ่ายเงินสิทธิประโยชน์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเยียวยาแรงงานไทยกลับจากอิสราเอลเป็นไปตามขั้นตอนนะครับล่าช้าเนี่ยบางรายครับเนื่องจากเอกสารไม่ครบนั่นเองครับ นายไพโรจน์โชติกเสถียรครับปลัดกระทรวงแรงงานก็กล่าวถึงข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีเรื่องการเบิกจ่ายเงินเยียวยาให้กับแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากอิสราเอลครับว่าการจ่ายเงินสิทธิประโยชน์จากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศกรณีแรงงานไทยเดินทางกลับจากภัยสงครามจะได้รับคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขณะนี้มีแรงงานยื่นคำขอออกมาแล้ว หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนนะครับในจำนวนนี้สั่งจ่ายเงินไปแล้วประมาณ สามพัน คนส่วนที่เหลือที่ยังไม่ได้รับการจ่ายเงินนะครับคาดว่าอีกไม่เกิน เจ็ด วันเนี่ยก็จะดำเนินการสั่งจ่ายเรียบร้อยทั้งหมดนะฮะส่วนกรณีบางรายครับล่าช้านั้นนะฮะก็เนื่องจากมีปัญหาเรื่องของเอกสารหลักฐานไม่ครบจึงได้กำชับกรมจัดหางานครับเร่งรัดดำเนินการตามขั้นตอนโดยเร็วที่สุดครับเพื่อเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นเพราะเป็นเงินก้อนแรกที่แรงงานต้องได้รับส่วนเงินเยียวยาเพิ่มเติมของรัฐ ห้าหมื่น บาทกระทรวงแรงงานครับ ได้มีการส่งหนังสือถึงสำนักงานงบประมาณและนายกรัฐมนตรีได้อนุมัติในหลักการแล้วโดยจะนำเรื่องครับเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ในสัปดาห์หน้าซึ่งแรงงานที่เดินทางกลับจากอิสราเอลรวมถึงผู้เสียชีวิตและผู้ที่เดินทางกลับมาก่อนสงครามกลุ่ม Re-entry Visa นะครับเป็นกลุ่มที่จะได้รับเงินเยียวยาเพิ่มเติม ห้าหมื่น บาทนั่นเองครับ
ส่วนการเบิกจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินนะครับให้กับแรงงานไทยที่ซื้อตั๋วกลับเองเนี่ยปลัดกระทรวงแรงงานก็ได้กล่าวนะครับบอกว่าทางกระทรวงแรงงานได้ให้แรงงานจังหวัดครับรวบรวมเอกสารหลักฐานเพื่อส่งให้กระทรวงการต่างประเทศดำเนินการเบิกจ่ายคืนให้กับแรงงานนะครับซึ่งขณะนี้เองเนี่ยรับยื่นหลักฐานคำขอจากแรงงานมาแล้ว สองพันสี่ร้อย คนในจำนวนนี้ครับแยกเป็นคำขอเบิกค่าตั๋วเครื่องบิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนส่วนที่เหลืออีก หนึ่งพันสามร้อย คนนะครับเป็นคำขอเบิกค่าแท็กซี่ที่อิสราเอลที่ใช้เดินทางมาที่สนามบินทั้งนี้เองนะครับได้มีการสั่งการให้หน่วยงานของกระทรวงแรงงานในจังหวัดเนี่ยลงพื้นที่ไปที่บ้านของแรงงานเพื่ออำนวยความสะดวกในการรับเอกสารหลักฐาน และก็เพื่อที่จะเป็นการดำเนินการเบิกจ่ายนะครับเบิกเงินโอนเข้าบัญชีของแรงงานโดยเร็วที่สุดนอกจากนี้นะครับปลัดกระทรวงแรงงานก็ฝากถึงแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากอิสราเอลก็ขอให้นำความรู้ด้านการเกษตรที่นั่นนะครับในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมในอิสราเอลเพื่อต่อยอดพัฒนาเกษตรในประเทศไทยแหละครับ